เขมรคิดจะ ขิงประเทศไทยพี่น้องนะ ขิงประเทศไทยคิดว่าบ้านตัวเอง นะครับนักท่องเที่ยวเยอะทุกคนคนเดินทางเยอะนะ แต่ว่าให้คนบ้านตัวเองนี่มานั่ง มานั่งแบบ มีแต่คนบ้านตัวเองพี่น้องครับนี่ประเทศไทยนะอันนี้คือสถานีกลางบางซื่อนะครับมีแค่นี้ ทุกคน แต่บอกเลยว่านะครับไม่ธรรมดาพี่น้องครับ เพราะว่าจุดนี้คือ จุด ขึ้นรถไฟนะครับ รถไฟนี่คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่น้อง แต่บอกเลยว่าไม่มีเหมือนบ้านบอยนะครับที่จะมานั่ง อ่า นั่งตากแอร์พี่น้องครับ อันนี้คือเขาจ่ายค่าตั๋วนะครับค่าเดินทางต่างๆเนาะ นี่พี่น้องครับบรรยากาศ อืมทุกคน เนี่ย คือจะขึ้นรถนะครับไป อันนี้น่าจะไปต่างจังหวัด จะพามาดูครับบรรยากาศ นี่ทุกคน นี่นะครับ ไม่ได้นั่งตากแอร์เฉยๆนะครับบอยนะ อันนี้คือเขาจะเดินทางออกต่างจังหวัด นี่ครับ ฝั่งนั้นก็มีพี่น้อง นี่ทุกคน จุดนี้คือไปเวียงจันทน์ก็ได้นะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ ไปถ่ายบ้านมึงไปถ่ายบ้านมึงพี่น้องครับล่าสุด บอยเขมรนะครับรับความจริงไม่ได้นะครับหลายอย่างทุกคน มาเห็นความเจริญของประเทศไทยทุกคนนะ นี่จะพามาดูนะครับวันนี้มันมืดแล้วครับพี่น้องครับ แต่บอกเลยว่าความสว่างก็ยังมีนะครับ ดูครับผม นี่พี่น้องเลยวันนี้มาอยู่แถวนะครับบางซื่อนะครับทุกคน เนี่ย ดูป้ายบอยนี่เห็นไหม ป้ายนี่หลายล้านบาทนะครับป้ายสถานีกลางบางซื่อนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไอ้บอยมาดูหลายจุดนะครับบอกเลยว่าเนาะ นี่ครับกลางคืนนะครับทุกคน แต่สว่างไสวนะครับพี่น้องครับ โอ้โหทุกคนเลย กว้างใหญ่กว้างใหญ่บอย นี่ไม่ใช่สนามบินเตโซนะครับผมแต่นี่คือ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์พี่น้อง โอเคทุกคนนะเดี๋ยวพา บอยเขมรมาดูนะครับ มาดูประเทศไทยพี่น้องครับบอกเลยว่ากลางคืนเนี่ยสว่างไสว นี่ทุกคน กว้างใหญ่แค่ไหนนะครับดูเอานะ เดี๋ยวจะถ่ายดูครับแล้วก็ไปดูด้านในนะครับทุกคน ไปกันเลยครับพี่น้องครับเนาะ วันนี้ขิงไอ้บอยทั้งวันนะครับ ติดตามแล้ว นี่ทุกคน เนี่ยกลางคืนนะครับผมพี่น้องเอ๋ย โอ้พี่น้องครับเสียดายมันนี่มืดนิดนึง นี่ทุกคน โอ้ใหญ่ไหมครับผมพี่น้องครับนี่งบประมาณ
โปรดทราบ อีกสักครู่ขบวนรถขบวนเลขที่ แปดสามเก้านะครับ
หลายพันล้านบาทนะครับทุกคน
กำลังจะออกจากสถานี ขอขอบคุณที่ใช้บริการสถานีต่อไปบางบำรุงขอบคุณครับ
นี่ทุกคน
Attention please.
เนี่ยกว้างใหญ่นะครับ
The express train number eight three four
ไม่ใช่สนามบินนะครับทุก คน
will depart soon. Thank you for traveling with us.
นี่คือสถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์พี่น้อง
The next station is Bangbaru.
ไปพาไอ้บอยไปดูนะครับด้านใน บอกเลยว่ากว้างใหญ่ครับพี่น้องครับดู นี่ทุกคน โอ้โหพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เนี่ย รถไฟนี่คือทุกจุดนะครับมารวมตรงนี้นะครับ นี่พี่น้องเอ๋ย ไม่ได้มาละ จุดนี้หลายวันนะครับ เนี่ยคือสร้าง สร้างเผื่อไว้เลยนะครับทุกคน เห็นแล้วนะครับพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าขิงเนาะขิงประเทศไทยเด้ ให้คนบ้านเพิ่นนี่มานั่งพี่น้อง มานั่งหลายๆเพื่อเพื่อสิขิงมาประเทศไทยนี่บ่มีนักท่องเที่ยวพี่น้อง แต่ว่าเนาะ ขิงกันได้ก็คือเก่าทุกคน จุดนี้คือสนามอ่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มันใหญ่พี่น้องคนหลาย คนเขาอยู่หลายซอกโซนนะครับคนก็เยอะนะครับแต่ว่า จุดนี้คือมันมีแค่รถไฟ ไม่ได้มีไม่ได้มีแบบคนออกนอกประเทศเนาะเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิ นี่ทุกคนไงพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวจะพาบอยมาดูนะครับนะ ให้ คนบ้านตัวเองพี่น้องเป็นประชาชนเนาะไป ไปนั่ง ไปนั่ง อ่าตากแอร์พี่น้อง <laughs> โอ้โหยอมใจนะครับเพื่อหวังจะเอาชนะประเทศไทยนะครับโดยการที่คิดว่านักท่องเที่ยว แต่มีแต่คนบ้านตัวเอง โอ้พี่น้องครับขิงขิงได้ใจนะครับ แต่ ไม่มีใครไปเที่ยวโอ้โห สุดยอด เดี๋ยวจะพามาดูนะครับนี่คือจุดนี้คือคนคนออกต่างจังหวัดเยอะเนาะแล้วก็ไปประเทศลาว ไปลาวไป ต่างจังหวัดนะครับ นี่ครับนี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพามาชมครับ นี่ทุกคน สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่ครับบอย เนี่ย นี่คือคนเดินทางนะครับคนเดินทางของแท้ นี่ครับ ไม่ได้มานั่งตากแอร์เหมือนบ้านบอยนะ เนี่ยคือเขาเดินทางไปจริงๆทุกคน เขมรคิดจะ ขิงประเทศไทยพี่น้องนะ ขิงประเทศไทยคิดว่าบ้านตัวเอง นะครับนักท่องเที่ยวเยอะทุกคนคนเดินทางเยอะนะ แต่ว่าให้คนบ้านตัวเองนี่มานั่ง มานั่งแบบ มีแต่คนบ้านตัวเองพี่น้องครับนี่ประเทศไทยนะอันนี้คือสถานีกลางบางซื่อนะครับมีแค่นี้ ทุกคน แต่บอกเลยว่านะครับไม่ธรรมดาพี่น้องครับ เพราะว่าจุดนี้คือ จุด ขึ้นรถไฟนะครับ รถไฟนี่คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่น้อง แต่บอกเลยว่าไม่มีเหมือนบ้านบอยนะครับที่จะมานั่ง อ่า นั่งตากแอร์พี่น้องครับ อันนี้คือเขาจ่ายค่าตั๋วนะครับค่าเดินทางต่างๆเนาะ นี่พี่น้องครับบรรยากาศ อืมทุกคน เนี่ย คือจะขึ้นรถนะครับไป อันนี้น่าจะไปต่างจังหวัด จะพามาดูครับบรรยากาศ นี่ทุกคน นี่นะครับ ไม่ได้นั่งตากแอร์เฉยๆนะครับบอยนะ อันนี้คือเขาจะเดินทางออกต่างจังหวัด นี่ครับ ฝั่งนั้นก็มีพี่น้อง นี่ทุกคน จุดนี้คือไปเวียงจันทร์ก็ได้นะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ ของการเดินทาง นี่ครับบรรยากาศครับ โอ้นะครับพี่น้องครับเยอะอยู่นะครับผมเนี่ย เพราะว่ามันกว้างใหญ่นะครับทุกคน ต้องเข้าใจว่าสถานีกลางบางซื่อนี่คือ ใหญ่ท็อป น่าจะท็อปในอาเซียนก็ว่าได้นะครับ สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดเนาะ นี่ทุกคน บรรยากาศการเดินทางครับพี่น้องโอ้โหฝั่งนี้ก็ยังเยอะนะครับ คิดได้ไงนะครับพี่น้องครับมาขิงประเทศไทยเนาะ เอาคน มานั่งนะครับเพื่อหวัง เพื่อหวังว่านักท่องเที่ยวบ้านตัวเองเยอะพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้นั่งฟรีนะคือเขามา ซื้อตั๋วแล้วก็จะเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับทุกคนเนี่ย อุ้ยเยอะอยู่นะครับ เนี่ยมีที่ชาร์จแบตด้วยทุกคนเลย ชาร์จฟรีนะครับพี่น้อง โอ้โหนะครับบรรยากาศ นี่ทุกคนครับ พาเดินมาดูนะครับหลายๆจุดเนาะ นะครับ ผู้คนเยอะอยู่นะครับผม ผมก็ไม่ได้เดินทางมาแถวนี้หลายวันนะครับ จะพาเดินรอบๆครับ เนี่ยทุกคน บรรยากาศ ในฝั่งนี้คือ เดินทางนะครับ ออกต่างจังหวัด นี่ครับพี่น้อง อุ้ยคน คนก็เยอะอยู่นะครับผมนะ คือไม่ได้มานั่งตากแอร์เฉยๆนะครับบอยต้องต้องต้องดูว่าประเทศไทยเนี่ยเขา มีหลาย อ่าหลายประเทศนะครับที่มาเที่ยวมา เดินทางออกต่างจังหวัดบ้างนะครับคนต่างชาติหรือว่าคน อ่าต่างประเทศเนาะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ทุกคน นี่พี่น้องเลย เนี่ย บรรยากาศบรรยากาศ อันนี้คือน่าจะไปต่างจังหวัดเนาะ น่าจะไปเวียงจันทร์หรือเปล่านะครับ เนี่ยต่อแถว นี่ทุกคน อันนี้ไปอุบลนะครับอุบลราชธานีเชียงใหม่เนาะ นี่ครับ นี่ทุกคน อุบลราชธานีนะครับ อ๋ออ๋ออุบลครับ เป็นรถไฟ อ่ารถไฟเตียงนอนนะครับอุบล นี่พี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศนะครับผม เนี่ยครับบอกไปเลยนะครับว่าอันนี้คือ คนที่เขามาจุดนี้นะครับบอยนะเขาไม่ได้มานั่งเหมือนบ้านบอยนะมานั่งตากพัดลม มานั่งตากแอร์เนาะ อันนี้คือมาเที่ยว หรือว่ามีการเดินทางเนาะ อ่าใช้จ่ายนะครับได้รับ เงินจากการซื้อตั๋วนะครับไม่ได้มานั่งตากแอร์เฉยๆนะครับพี่น้อง บอกไปเลยครับทุกคน ไปทุกคนนะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ คือจุดเนี้ยมีโซนอาหาร เนี่ยถ่ายให้ดูทุก ซอกทุกมุมนะครับ นี่มีโซนอาหารอยู่ด้านในนะครับทุกคน คือผมก็ไม่ได้มาแถวนี้หลายวันนะครับ วันนี้ก็เลยพา อ่าบ้านของ บอยนะครับมาดูนะครับ โอ้มีอะไรครับผม อันนี้องค์กร องค์การเภสัช เภสัช องค์การเภสัชกรรม สาขาสถานีกลางบางซื่อที่วัดอ๋อเป็น เหมือนร้านยานะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศพี่น้องเลยเนาะ นี่ทุกคน โอเคครับผมพี่น้องครับเนาะ นี่ร้านอาหารนะครับทุกคน หลายจุดนะครับพามาดูนะครับ เนี่ยนะครับคน เดินทางนะครับ เอ๊พี่น้อง น่าขำนะครับทุกคนนะที่บ้านไอ้บอยเนาะมา เอาคนบ้านตัวเองนี่มามา มานั่งในสนามบินพี่น้อง เพื่อหวังอยากเอาชนะประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเปิดสนามบินใหม่เนี่ยไม่มีใครไปเที่ยวนะครับทุกคน นี่พี่น้องเอ๋ย ชัดเจนครับชัดเจน เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ โอ้โหทุกคนคนนี่ก็ยังเยอะนะครับ เนี่ยฝั่งนี้คนเยอะ เพราะว่าเป็นจุด เป็นจุดขึ้นรถไฟนะครับ อาหารนี่มีนะครับไม่ต้องกลัวหิว อาหารมีพร้อมเสิร์ฟนะครับเนี่ย ขนมปัง นี่ทุกคน ยังมีโซนอาหารอยู่ด้านในนะครับทุกคนนะ โอ้คนก็ยังเยอะนะครับแถวนี้ ดูครับโซนนี้คน นี่ทุกคนเลย อย่างเยอะอย่างเยอะครับพี่น้อง นี่มีจุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเวลาสิ่งของหายเนาะ เนี่ยชาวต่างชาติบอยเห็นไหมเห็นไหม นี่ชาวต่างชาติเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ย บ้านบอยมีแต่คนบ้านตัวเอง <laughs> น่าขำจริงๆทุกคน โอเคครับพี่น้องครับ เนาะ คลิปนี้ก็พาไอ้บอยมาดูนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ย เขาไม่ได้จ้างหรือว่าเขาไม่ได้คนบ้านตัวเองมานั่งแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้คือนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเนาะ เห็นไหมครับนักท่องเที่ยวพี่น้องเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางออกต่างจังหวัด คือใครที่มาจุดเนี้ยคือมีคนอ่าคนไทยเนี่ย มีรายได้นะครับทุกคนเนาะเพราะว่ามีการซื้อตั๋วซื้อบัตรซื้ออาหารการกินนะแต่บ้านบอยเนี่ย มานั่งตากแอร์ทุกคนไม่ได้ไปไหนเนาะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินนี่ก็โอ้โหราคาทุกคนเลย ไม่ต้องคิดหรอกครับว่าไปต่างประเทศเนี่ยเดินทางเนี่ยก็สุดยอดนะครับทุกคนเนาะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เห็นไหม นี่ครับ ฝากบอยด้วยนะมีแบบนี้ไหมบอยมีแบบนี้ไหม เนี่ยมีแบบนี้ไหมบอยไปถ่ายให้ดูเลยนะครับผมพี่น้องครับโอเคครับทุกคน สวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย